สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรื่องของการเปลี่ยนภาษาใน Google Chrome ให้เป็นภาษาไทยนะครับ จากเดิมตรงนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้กลายเป็นภาษาไทย หรืออยากจะสลับภาษาไทยให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดียวกันได้เลยครับ อันดับแรกให้เรามาคลิกตรงจุดไข่ปลาจุดสามจุดตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ Setting ตรงนี้เลย โอเคครับ ให้ทำการเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นให้มากด Advanced ตรงนี้นะครับ ในหัวข้อ Language ให้เข้าไปที่หัวข้อแรกที่เขียนว่า Language ตรงนี้เลย คลิกไปเลยนะครับ ตอนนี้ของผมมันจะมีภาษาไทยอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีภาษาไทยให้มากด Add Language ตรงนี้ก่อนนะครับ กดไปเลย จากนั้นพิมพ์หาภาษาไทยเลยครับ ไทยนะครับ โอเคครับ จากนั้นกดติ๊กถูกตรงนี้เลย และกด Add นะครับ โอเคครับ จากนั้นวิธีการตั้งเบราว์เซอร์ Google Chrome ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้มากดจุดสามจุดตรงนี้เลย จากนั้นให้เราติ๊กถูก Display Google Chrome in this language ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่จุดสามจุดอีกครั้งนะครับ และทำการกด Move to the top ตรงนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นให้กดออกและเข้าใหม่เลยครับ เข้า Google Chrome นะครับแทมกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ครับผมหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ